และตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ อีซูซุนะครับ ต้องมาชมนะฮะ อีซูซุมีรถใหม่นะครับ มีการปรับให้แฟนทอมเนี่ยโดนใจมากขึ้นฟังเสียงผู้บริโภคนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่กับพี่ยุทธนะฮะ คนที่รู้เรื่องอีซูซุดีที่สุดแห่งยุคนี้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนทอมเนี่ยผมทำรีวิวนะครับ
ครับ
คือ MU-X ก่อน MU-X ตอนแรกก็บอกข้างในสีน้ำตาล ผมก็บอกโอ้พี่ มันก็ดูผู้ใหญ่หรูหราตั้งแต่วัยรุ่นมันแบบชอบบอกว่าแก่
ครับ
ขยับมาเป็นสีแบบ Macchiato Brown เข้มมาอีก
ครับ
ก็ดูดีเหมาะกับวัยคนแบบ
แต่
สี่สิบ ขึ้น
ครับ
ก็ยังมีคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าภายในสีดำเนี่ยจะมาคราวนี้ต้องซื้อแล้วนะเพราะมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ คราวนี้มาครบแล้วก็มาในสีที่ท่านลูกค้าชอบนะครับ
นะฮะพอมาคราวนี้
ครับ
Phantom Edition ผมบอกเลยตัวเนี้ยจะขายดี ลูกค้าเลือกแค่ว่าจะเอา หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน นะครับ เพราะว่าภายในมันเป็นสีดำแล้ว
ครับ ส่วนตัวนะครับพี่ยุทธเวลาใช้รถที่บ้านเหมือนกันครับ ก็จะใช้เป็นแบบนี้ครับ Isuzu Mu X หรือว่าจะเป็นในส่วนของ V-Cross ที่เป็นแบบรุ่นพิเศษ แล้วก็ได้ข้างในโทนเทาดำเพราะว่าชอบสีชอบโทนสไตล์นี้ จริงๆ ถ้าเกิดเราใช้รถโดยเฉพาะผู้บริโภคคนไทยนะครับ ดูแลง่าย แล้วก็เป็นสีที่สวยงาม
อืม
แล้วก็มีความเท่ มีความสปอร์ต
สวยนะครับสำหรับ MU-X เนี่ยก็คือไม่ต้องสาธยายเยอะนะฮะยอดขายไม่โกหกใคร
ครับ
คือตั้งแต่ MU-X ออกมาสำหรับตัวเจนนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
All New เนี่ยยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีการเพิ่มสีอะไรต่างๆ ตามความต้องการคือตามเสียงผู้บริโภคเลย
ครับ ใช่ครับ ก็คือเราพยายามที่จะจะทำตามคำแนะนำผู้บริโภคนะก็คือ follow ให้หมดเลยว่าตอนนี้อยากได้เทรนด์แบบไหนแล้วชอบอะไร แล้วก็ในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือเราสามารถพยายามทำตามนะครับ
นะครับ คือบอกเลยเดี๋ยวนี้มันจะมีเยอะมากครับ รถ PPV
ครับ
มีค่ายอเมริกัน ค่ายญี่ปุ่นด้วยกัน
ครับ ครับ
การแข่งขันเยอะเขาก็แข่งอุปกรณ์แรงต่าง อีซูซุเข้ามาเงียบคนชอบบอกว่าแบบของน้อย
ครับ
คือวันที่ผมมาขับอ่ะ ยังบอกน้องๆในทีม
ครับ
เฮ้ย มี paddle shift นะ เกียร์นะครับ เข้าเกียร์แบบสปอร์ต
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีหมดนะ กล้องคู่ เอ ดี เอ เอส ระบบ Adaptive Cruise Control แบบ
ครับ
Stop and Go มีนะ
ถ้าใส่แล้วต้องใส่ให้สุดครับ นี่คือนิยามของ อีซูซุนะครับ ไปแบบขั้นสุดเลยทุกอย่าง
จอดูหนังได้เหรอ
ได้หมดครับ มีมีการล็อกในระบบนะครับ
เสียบอืม
แต่ถ้าเราจะมองว่าวันนี้ถ้าเกิดรถจอดอยู่ที่เข้าเกียร์ P ดึงเบรกมือดูได้ แต่ทีนี้ก็จะมีเคสบางท่านที่ว่าอยากจะให้ขับรถแล้วดูได้ก็ไปปลดในระบบ
อ๋อคือ
ใช่ครับ
หลักเกณฑ์หลักการเนี่ยเราเป็นค่ายผู้ผลิตเนี่ย
ถูกต้องปลอดภัย
เราต้อง
ใช่ครับ ถูกต้องปลอดภัย
แต่จริงๆ รถอีซูซุเนี่ย มันจะไม่ได้ปิดประตูตายเหมือนรถค่ายอื่น
ใช่ครับ
ค่ายอื่นรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยทำอะไรกับกล่องกับอะไรไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้เลยครับ
อันนี้ก็ แล้วแต่มันรถของท่านแต่ค่ายเนี่ยเขาทำแบบตาม
ใช่ครับ
step นะฮะ อี จี อาร์ วาล์วเอาไอเสียมาเผาใหม่นะครับ
ครับ ครับ
หรือจอเนี่ยจริงๆรองรับการดูวิดีโอแต่ต้องแบบจอขึ้นเบรกมือ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ารถมันปรับแต่งได้อะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับก็คือถ้าเรามีมือถือสมาร์ทโฟนก็
รถปรับแต่งได้
Connect ได้เลย วันนี้อยากเรียนว่าถ้าท่านผู้ชมใช้รถอยู่แล้วก็ถ้าเป็นปฏิบัติการแบบ Android ถ้าเทียบกับ iOS ที่เรียกว่าเป็นตัว CarPlay นะครับ ก็คือในส่วนของ Apple CarPlay ก็จะได้เปรียบกว่าหน่อย แล้วก็เชื่อมต่อได้ง่าย
อืม
แล้วก็ดูอย่างต่างๆ ได้ครบหมดนะครับ
เบาะ Coolmax
ครับ
นั่งแล้วก็เย็นสบาย
ซึ่งอยู่ใน สอง ตอนนะครับ ก็คือแถวหน้ากับแถวกลาง
นะก็ตัวหนังนี่ครับจะสะท้อนความร้อนแล้วก็ดูดความเย็นจาก
ครับ ครับ
เครื่องปรับอากาศมาไว้ในตัว
แล้วก็ Material นะครับคุณมินก็คือเวลาเรานั่งคือจะเน้นให้มันนุ่มนั่งสบาย เพราะฉะนั้น Material ที่เรานั่งสำคัญมาก ก็คือต้องระบายความร้อนด้วยพร้อมๆกับความนุ่มด้วย
สำหรับรถ SUV แบบ Body on Frame หรือ
ครับ
PPV ที่เราเรียกกันเนี่ย
ครับ
ผมชอบที่สุดก็ฟังก์ชันนี้แหละ
<laughs>
นะฮะ
แล้วก็เลื่อนในส่วนต่างๆครับได้ครบหมดแล้วก็มีความหลากหลายในการใช้ช่องต่างๆ ได้อย่างดี
รถ SUV แบบ monocoque ที่คุยว่า โอ้โห SUV แท้ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไปดูครับ ฟังก์ชันง่ายๆ อย่างเงี้ยเนี่ยของ Isuzu เนี่ย นี่แหละครับที่มันมัดใจลูกค้ากลุ่ม SUV กลุ่ม พีพี
ครับ
วี หรือรถกระบะ
แล้วเวลาวางเสร็จคุณมินไม่ใช่ว่าวางเสร็จแล้วเดี๋ยวประโยชน์ใส่รองเท้าอีกนะ
ของใช้งาน
อันนี้ก็คือสบายๆเก็บได้ครบหมด
นะครับไปหาลองนั่งลองจับนะครับ นี่มีกล้องกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับอืม
ครับ แล้วก็พวกเอ่อ เอ ดัส ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ความปลอดภัยต่างๆ มาครบหมด
ตัวนี้ก็คือ Auto Tailgate พร้อมกับ
ใช่ครับ ก็คือเป็น Smart Tailgate พร้อมๆกับ Step Sensor ถ้าเรามีกุญแจรีโมทอยู่ในตัว รถยนต์ล็อกอยู่ เดินเข้ามาในระยะทำการตรงนี้ให้คือเซนเซอร์ พอเรายืนเสร็จไม่เกินสองวินาที มันจะมีเสียงปี๊ดเบาๆ เราถอยออกประตูเปิดเลย
ในคลับในร้านที่อยู่ในคลับต่างๆเขาติดกันได้ยังติดเพิ่มได้ยังลูกค้า
ปกติแล้วเซนเซอร์เนี่ยครับอยู่ที่ว่าเขาวัดค่าแล้วอ่อนไหวแค่ไหน แล้วก็แม่นยำแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ร้านข้างนอกอาจจะทำยากหน่อย ถ้าเป็นแบบ Step Sensor
วันนี้เนี่ยถ้าซื้อตัวเนี้ยชอบสีดำภายในจะเทิร์นก็ได้ตัวนี้ไปด้วยสำหรับโมเดลปี
ครับ ใช่ครับ
สองพันยี่สิบสาม นะฮะ
ใช่ครับ
แต่จะบอกว่า ผมว่าเชื่อว่าเดี๋ยวร้านทำได้รอดูแต่พี่ยุทธก็ confirm ไม่ได้นะครับนะฮะในฐานะแบรนด์
คือถ้าอย่างที่บอกครับความอ่อนไหวกับความแม่นยำอันนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
อืม
แล้วก็ประตูท้ายก็ปรับตั้งตามความสูงของผู้ใช้รถ อย่างเช่นบางทีเปิดจนสุดสูงเกินไปก็ปรับตั้งประตูได้นะครับ
ทำไม มิว เอ็กซ์ ยอดมาเรื่อยๆในขณะที่คู่แข่งก็เปิดรถรุ่นใหม่กันหลายรุ่นเหมือนกัน
ครับ คุณมินครับ ถ้าเราบอกผู้บริโภคแบบนี้ได้ไหมครับว่า เริ่มต้นของ Mu X ราคาเท่ากับ สี่ ประตู นั่นคือ Mu X Active Mu X Active เนี่ยก็คือ หนึ่ง จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ล้านบาท หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับพูดง่ายๆ
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน Target ส่วนใหญ่ก็คือเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นแบบวัยรุ่น
อืม
ได้สีขาวมุกมาแล้ว ได้ด้านหน้าที่เป็นโทนดำดำเงาเลยนะครับ ไปตัดกับหลาย ๆ อย่าง ลูกค้า เกือบ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจัดทรงแต่งซิ่งแล้ว
อืม
ไปเปลี่ยนชุดแต่งบางอย่าง body part ให้เป็นแบบคาร์บอนใส่ล้อแม็กซ์ยางใส่ชุดโหลดแล้วสิ่งที่ว่าเนี่ยก็คือค่าแต่งรถยนต์สัก แปดหมื่น บาทเนี่ยก็ไปอยู่ในการจัดไฟแนนซ์ ลูกค้าก็รู้สึกว่า happy คือซื้อรถแล้วก็มากับการแต่งรถยนต์นี่คือ
ครับ
majority ของ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยากฝากไว้นะครับว่า จะแต่งรถนั้นบริษัทไม่ได้แนะนำไม่ได้เชียร์แต่ถ้าจะแต่งรถยนต์ช่วยศึกษาข้อมูลให้ดีว่าสิ่งใดส่งผลกระทบกับการใช้รถเราก็ต้องพยายามดูว่า ต้องไปตามในส่วนของการรับประกัน
มันมี ชุดความคิดหนึ่งพี่
ครับ
คนคิดว่ารถอีซูแพงพอมาไล่ดูราคาจริงๆเนี่ยเอา
ครับ
MU-X ที่มันเป็นตัว รถพรีเมียมของค่ายอ่ะ
ครับ
นะฮะ
ก็ตัวบนสุดใช่ครับ
จริงๆไม่ใช่เลยนะ คือกลายเป็นว่าของพี่อ่ะตัวเริ่มต้นพี่ถูกที่สุดนะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวท็อปสุดก็ยังถูกที่สุดถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อ
ท็อปกับท็อป
ใช่ครับท็อปกับท็อปก็ยังห่างกันสองแสนกว่าบาทใช่ครับ
เครื่องสามพันขับสี่ เออ
เนี่ยครับท็อปกับท็อปก็ห่างอีกสองแสนกว่าบาทแล้วก็ภายใต้ข้อที่บอกครับว่าถ้าใส่อะไรแล้วต้องใส่ให้สุด
อันนี้อย่างที่พิยุทธบอกนะครับ ตัวเริ่มต้นของ MU-X
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทประมาณ
ในขณะที่รถกระบะสี่ประตูยุคเนี้ยตัวท็อปที่แบบอาจจะไม่ต้องขับสี่ด้วยไม่ต้องตัวท็อป
ครับ ก็ติดล้านสอง
ขับสองแล้วนะล้านสองแล้วถ้าเอาตัวท็อปขับสี่ไปล้านสามก็มี
ใช่ครับก็ติดล้านสองแล้ว คุณบินอย่าลืมนะนี่คือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า Blue Power ที่เป็นแบบเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว เทอร์โบแปรผัน Intercooler มีความครบหมดมี
อ่า
Common Rail หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทแล้วก็ได้หน้าตาได้สีแบบนี้ไฟหน้า แอล อี ดี มีอะไรครบหมดพอได้รถนี้ปุ๊บจัดทรงง่ายเลย
เฮ้ยกลายเป็นรถอีซู ถูกที่สุดเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ชื่อเสียงเรื่องความทนทานอย่างที่เรารู้กันอยู่ในท้องตลาดมายาวนานนะครับราคาขายต่อศูนย์บริการทั่วประเทศ
แล้วก็ ใช่ครับ
กลายเป็นคิดไปเองเนาะ
คุณมินยกตัวอย่างอย่าง X Series Highlander ที่ว่าเป็นรถยนต์ขับสองยกสูงแต่งพิเศษทั้งคันจากโรงงานราคาก็แค่ประมาณหนึ่งล้านไปปลายไม่เกินล้านหนึ่งในขณะที่เทียบเทียบกันแล้วคือถูกกว่าคนอื่นเป็นแสน
ตรงนี้พี่โยนความ
ครับ
หนักใจกลับไปที่ในแต่ละบ้านแล้วนะ
ครับ
พอเขาดูคลิปเนี่ยอ้าว เลิกขับกระบะสี่ประตูไปกันได้แค่สี่ห้าคนล้านหนึ่ง
ครับ
ได้เจ็ดที่นั่งแล้วนะ
ใช่ครับ
นะฮะก็แล้วแต่ความต้องการการใช้งานนะครับแล้วแต่อืมอืม
ใช่ครับ แล้วก็เป็นรถที่ต้องบอกว่าวันนี้ผู้บริโภคอายุผู้บริโภคลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
อ่า นะฮะก็ตัวนี้ก็เครื่อง หนึ่งจุดเก้า
ครับ
ผมก็บอกเลยว่าเรื่องการปรับแต่งอะไรเนี่ยจัดเต็มได้นะคันนี้ของเล่นเยอะมากนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ไปอยู่ในการจัดไฟแนนซ์สบายๆเลยครับทุกวันนี้
ไม่แปลกใจทำไมขายดีตัวนี้แต่งให้ดูแต่งเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย
คันนี้คือแต่งน้อยๆครับแต่งแบบเรียบๆใส่แค่ล้อแม็กซ์ยางชุดโหลดนะครับ
มินิมอลนะครับโหลดลงไปประมาณสัก
สองนิ้วครับ
สองนิ้วนะครับล้อยางแค่นั้นเอง
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วพอขาวเจอล้อดำ Black Wheel แบบนี้ เฮ้ยแบบมาจอดเนี่ยเพื่อนก็เกรงใจแล้วเฮ้ยนี่มันมันต้องหมกอะไรหรือเปล่านะจริงๆไม่ได้ทำอะไรคันนี้
ใช่ ใช่ เดิมๆหมดเลยครับ
ล้อยางนะครับ
คุณมินแล้วก็อยากแอบกระซิบอย่างวันนี้ครับล้อยางเนี่ยล้อเขาสั่งมาจากอเมริกาเลยนะครับแล้วก็เป็นภายใต้ลิขสิทธิ์คนไทย
อ๋อนี่ครับ มาดูแนวทางได้มาได้คอนเทนต์นะครับว่าอย่างคันเนี้ย
ชุดแต่ง
ลดราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันบาทเขาแต่งหมดไป
ครับ ครับ
แสนสามนะครับ
ใช่ครับ
เขาใส่อะไรไปนะฮะล้อ สองหมื่นหกพัน สี่วงนะ
ใช่ครับ
ยางโตโยนะครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปด สองหมื่นหกพัน
ครับ
ช็อค absorber ของ Explorer นะครับแล้วก็ตัวสปริง
ครับ ครับข้างหน้าเป็น
นะฮะ
strut ปรับเกลียว แล้วก็โช้คหน้าหลังพร้อมกับสปริงโหลดหลังด้วย ทั้งหมดคือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แพงไป ทาง Explorer นั้นมีแบบ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน ก็จะหายไปเยอะ
เขาก็มีหลายรุ่นหลายเกรดของเขา
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่ราคาที่คุณมินแจ้งนะครับ ก็คือช่วงเทศกาลลดราคาก็มีเหมือนกัน ก็อยากเรียนว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือราคาแนะนำเป็นราคาพิเศษให้ได้ เพียงแต่ว่าท่านนั้นมีความเป็นลูกค้าอีซูซุมาก่อนไหมนะครับ แล้วเราก็ apply กัน
กลับมาอีกครั้งเหรอพี่บนเวที
ครับ คุณมินคุ้นๆไหมครับว่ามีโปรเจกต์ที่ใช้ชื่อว่า Master of All Roads ก็คือในส่วนของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ครั้งนี้mission ก็คือไปถ่ายทำที่ประเทศนิวซีแลนด์
โอ้ภาพต้องสวยมากแน่เลย
สวยจริงๆครับ
ต้องไปหาชมนะ
แล้วก็มีภาพโปสเตอร์แปะด้านข้างใช่ครับ
ในในช่องของอีซูนะ
ทีนี้รถคันนี้ครับคุณมินก็คืออยากเรียนว่าพอเป็น V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เป็น flagship ของรุ่นท็อปสุดของ D-Max ในขณะเดียวกันครับ คนต้องมองว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อ ลูกค้าซื้อใช้ไม่นานไม่มาก แล้วก็ถึงเวลานึงก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงยอดขายไปในทางอีกแบบหนึ่ง แต่อยากวันนี้ครับ อยากเรียนแจ้งว่า V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นั้นยอดขายขายดีต่อเนื่อง Market Share Estimate สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งถือว่าสูงดีต่อเนื่องตลอดมา สาม ปีที่ผ่านมา
แพงกว่าคันนี้นะ
ใช่ครับคันนั้นแพงกว่าครับ
แพงกว่าคันนี้
อันนั้นเฉียดเฉียดล้านสาม
คันนั้นสี่ประตูนะครับเป็นกระบะแพงกว่า มิว เอ็กซ์
ครับ
ตัวนี้อีกนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยก็คงแบบ คือเขาต้องแบบศึกษามาดีมากนะตอนนี้คู่แข่งของตลาดเขาเรียกว่ากระบะตัวท็อปมาพร้อมชุดแต่งในสไตล์สปอร์ตออฟโรด
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วตัวเครื่องที่เป็นตัว high power เนี่ยก็เรียกว่าเป็นกระบะสมรรถนะสูงอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้ในส่วนของรถยนต์ครับคุณมินก็คือว่าในการเติมเต็มให้เป็นในส่วนของตัว รถที่แบบเป็นออฟโรดที่ขับได้อย่างดีเนี่ย หนึ่งคันเราใส่อะไรเข้าไปค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเรียนในแง่ความปลอดภัย ความปลอดภัยอุปกรณ์นั้นคือครบที่สุดในปิกอัพรุ่นเดียวกับเขาเรียกระดับเดียวกัน
อ๋อเพราะว่าพี่เพิ่งจะเติมไอ
เอ ดัสเต็มหมด
อ่าเอดัส
ใช่ครับ
Magic Eye เข้าไป
ใช่ครับ
มี Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control เป็น Stop and Go ด้วย
ใช่ครับ ก็คือถ้าคุณมินมองที่รถยนต์เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน มีเรดาร์ด้านหลัง ซึ่งเตือนครบหมดที่กระจกมองข้าง แล้วก็เตือนขณะถอยหลัง แล้วก็มี เอ ดัส ที่แบบจัดเต็มหมดก็คือครบยิ่งกว่า
มันเป็นยุคสมัยนะพี่นะแต่ก่อนเราจะหาตัวลุยแบบนี้เราไม่อยากได้นะอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าแต่ที่สุดแล้ว เราไปลุยทริปหนึ่งมันก็ต้องกลับบ้านขึ้นถนนดำ
ไปดิ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็ต้องขับร่วมกับ
เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณมินใช่
รถที่รถทุกคันบนถนนตอนนี้เร็วหมด
ใช่
ฉะนั้นระบบความปลอดภัยมันก็เป็นตัวลุยมันก็ต้องมีนะเอดัส
ใช่ครับ
ดูง่ายๆถ้าคุณเห็นรถ
มีครับ
อีซูซุ จอดแล้วมีกล่องข้างบนนะครับอยู่ข้างในแล้วมีกล้องสองตัวนี่คือมี
ครับ
เอ ดัส นะฮะมี Adaptive Cruise Control มี
เพราะฉะนั้นก็คือใน Highlander ใน
Stop and Go
V-Cross มีทั้งสองรุ่นนี้เลย ในรุ่นท็อป หนึ่งจุดเก้า สองจุดศูนย์ นะครับ มีครบหมด
เนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมขายดี
ครับ
แล้วก็ช่วยลืม ผมบอกช่วยลบความคิด
ครับ
คนเคยคิดว่ารถอีซูซุแพง กลายเป็นว่ารถอีซูซุเนี่ยมันถูกกว่าเพื่อนนะ
อยากเรียนครับใช่ครับราคารถยนต์ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าซ่อมสามอย่างนี้คือปัจจัยสำคัญที่บริษัทมองเสมอถึงผู้บริโภคนะครับ
เออ ราคาขายต่อ
อยากเรียนว่า
ยังดีเหมือนเดิมไหมของเรา
ราคาขายต่อนี่อาจจะเป็นขั้นต้นแต่ขั้นกว่าคือขายได้เร็ว
อ่าอ่า
เพราะอย่างแรกนะครับคือเรา
พี่พี่เข้าใจพูดอ่ะผมชอบมากเลย
<laughs>
ราคาขายต่อมันธรรมดาแล้ว
ครับ
เราแบบถ้าคุณเดือดร้อนเนี่ย
นั่นคือขั้นต้นครับ
ขายได้เร็วโพสต์ปุ๊บ
สภาพคล่องคือดีมากตอนนี้นะครับก็คือพอเราโพสต์ขาย
ดีกว่าซื้อทองเก็บอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะว่ามันไปไหนมาไหนได้ด้วยนะกันฝนได้
เร็วจริง ใช่ครับ
เออเออ
เป็นรถที่ให้สมรรถนะความปลอดภัยมีครบหมดใช้ถูกซ่อมทนวันไหนอยากขายต่อขายได้เร็วมากแล้วก็ราคาสูง
เออเออ
นี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เรามองว่าผู้บริโภคอยากได้เพราะฉะนั้นซื้อรถใหม่ป้ายแดงครับพยายามไม่ลดแลกแจกแถมเพราะฉะนั้นทุกท่านซื้อในราคาที่เหมาะสมเว้นแต่ว่ามีเหตุการณ์มีเทศกาลพิเศษแล้วก็ราคาพิเศษว่ากัน
โอ้โห สุดยอดมากๆ
ครับ
แล้ววันนี้โลกของกระบะก็ไปไกลนะฮะ
ครับ
เรื่องของการแต่งซิ่ง อีซูซุลูกค้าก็เลือกเป็นที่หนึ่งในใจอยู่ดี
ครับก็คุณมิน
พี่ก็เอามาโชว์กัน
นี่ครับลองดูนะอย่างคนมาชมรถยนต์ตัวนี้เด็กวัยรุ่น
โอ้โห คันนี้ก็คือ Space Cab
ใช่ครับตอนครึ่ง
ตัวแคปตัวตอนครึ่ง
คุณมินคือสารตั้งต้นกันนะครับสีรถยนต์ก็ดีอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานมาจากโรงงานก็ดีนี่แค่ตรงใจผู้บริโภค
อืม
เพราะฉะนั้นสีได้อุปกรณ์มาตรฐานได้ที่เหลือคือไปเติมอีกนิดหน่อยก็เต็มแล้ว
ลูกค้าบอกว่า ดีแม็ก หน้าตา
ครับ
ตั้งแต่เจนที่แล้วมาเจนนี้เนี่ย ตัวพารานุภาพพลิกโลก คือแต่งขึ้นสุดแล้ว
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งผมมองว่าพี่มี partner คนที่แบบเป็น อีซูซุ lover
ครับ
เขาแบบตั้งใจไปด้วยกันได้อย่างเนี้ยแบรนด์พวกเนี้ยนะพวกมอนซ่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
มันก็ต้องทำของที่แบบ
ทันทีครับคุณมิน
เออ แล้วก็เข้ากับเราด้วยนะดีไซน์
คือรถออกของพวกนี้ก็ตามมาด้วยเลยนะครับ
อันนี้มาใหม่เรื่อยๆนะมอนซ่าเนี่ยมาอีกแล้วผมดูตอนนั้นก็ไม่ใช่ลายนี้มาอีกแล้วโอ้โห
คือ มอนซ่าเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าขายในประเทศไทยไม่พอส่งออกก็ไม่ใช่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเขาส่งออกหลายประเทศในประเทศชั้นนำด้วยนะครับ
นี่อันดับหนึ่งแล้วครับ ในส่วนของฝาหน้าที่เป็นคาร์บอนเคฟลานะครับทั้งในเรื่องของ
ครับ
branding เนี่ยแข็งนะคุณภาพ
คุณมินถ้ามีจังหวะไปเยี่ยม
ไว้ใจได้แล้วก็ มีสภาพคล่องเหมือนกันด้วยฮะ
ใช่อันนี้สภาพคล่องคุณมินเวลาใช้ไปหลายๆปีขายมือสองมีคนซื้อด้วยนะครับ
ตัวนี้ อ่าอ่าเพราะรถในตลาด
ก็อยากให้ทุกท่านเก็บฝาเดิมใช่
รถอีซูซุมีเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะเนี่ยมีสภาพคล่องทุกอย่างนะของแต่งอีซูซุ
คุณมินครับจริงๆแล้วเนี่ยมอนซ่าเนี่ยเขาทำทั้งคันเลยนะครับฝากระโปรงกันชนแก้มหน้าซ้ายขวาประตูหลังคาฝาปิดกระบะท้ายคือทำทั้งคัน
คาร์บอนนะ
ใช่ครับคาร์บอนคอมโพสิตทั้งคัน
นะฮะ
ฝากงี้นะครับว่าถ้าเราอยากให้รู้ว่าชิ้นงานเรียบร้อยไหมเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นพอเปิดฝากระโปรงขึ้นเสร็จปุ๊บต้องดูข้างในว่าทำเรียบร้อยไหมแล้วก็จะต้องเบานะครับ
นี่ครับเดี๋ยวพี่ยุทธจะให้ความรู้ในการเลือกฝากระโปรงหน้าคาร์บอน เพราะตอนนี้ในท้องตลาดมีเยอะ
เนี่ยคุณมินโทษนะเบาครับเบามากแล้วต้องดูความเรียบร้อยนะครับคือถ้าเรามองว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยจะใช้งานได้จริงต้องเรียบร้อยแล้วก็เบา
โหงานด้านในเขาแบบ
บางทีเราดูแต่ข้างบนครับสวยแต่ดูข้างในหน่อยว่าเรียบร้อยไหม
นี่คือเวลาผมไปสนามแข่งพวกรถแข่ง circuit เมืองนอกอะงานแบบนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับสำคัญนะแล้วก็แข็งแรงแล้วเบา นี่ความความสำคัญของใช่ครับ
นี่แบรนด์ไทยนะ จะบอกว่ามอนซ่าเนี่ย ชื่อเหมือนสนามแข่งที่อิตาลีแต่นี่คือแบรนด์ไทยนะครับ มาได้ขนาดนี้เลย
ที่โรงงานเคยได้ยินว่ามีเครื่องมือที่ชื่อว่า Autoclave นะครับซึ่งก็คือผลิตชิ้นงานให้กับระดับรถสปอร์ตแพงๆหลายๆสิบล้านบาท แล้วทางนี้ก็ผลิตด้วย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขับรถอีซูซุก็ได้มาตรฐานจากผู้ผลิตแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
มอนซ่าเนี่ยเขาผลิตพวก aero part ชุดแต่งของรถที่เรียกว่าคลาสซูเปอร์คาร์เลย
ครับ ครับใช่ครับซุปเปอร์คาร์นี่คือทางมอนซ่าผลิตให้ด้วย
นะฮะมอนซ่า ผลิตให้ส่งกลับไปอิตาลีเขาก็ส่งกลับมาขายราคาแพงแต่จริงๆทำอยู่ไทยนี่แหละ
คุณมินเบิ้ลสองเท่าเลย
นะฮะนะครับเราก็เอาความลับเขามาเปิดเผยมาเลยนะ <laughs> เขาก็ไม่อยากให้ลูกค้าซุปเปอร์คาร์รู้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ราคาก็โอเคนะ
ครับ
เห็นอย่างนี้คนจะคิดว่าหลายหมื่นหมื่นเก้าเท่านั้นเองนะ
ใช่ครับอย่าลืมนะครับว่าเครื่องมือก็ดีการเลือกใช้ผ้าก็ดีใช้เครื่องมือที่เป็นเอ่ออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดไม่ใช่ได้ใช้คนเข้าไปช่วย แล้วอย่าลืมคุณคุณมินมาไหนคุณมินใช้รถเสร็จคุณมินขายรถเอานี้มาขายเพื่อนยังขายเป็นหมื่นนะ
อืม สวย โอ้
แล้วก็เนี้ยความเงาเรียบร้อยเนื้องานต้องเรียบร้อย
นะเบาสวย เนี่ยเป็นลูกค้าอีซูซุมันก็ดีตรงนี้ ประชากรรถตัวเก่าที่มีเขาก็ยังทำพัฒนาลายใหม่ของตัวรุ่นเก่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าทันทีที่รถประเทศไทยผลิตรุ่นนะคุณมินหลายๆที่ในทั่วโลกก็ยังใช้รุ่นที่ผ่านมาอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังผลิตต่อได้นะครับ
อ่ารุ่นเก่าเขาไม่ได้ทิ้ง คันนี้ก็แต่งเป็นแบบว่าสายถนนเลยนะ
ใช่ครับเหมือนกับไม่มีอะไรมากแต่คือคันนี้คือแสนสองกว่าทีนี้อย่างเรื่องกล่องเนี่ยนะครับอยากเรียนท่านผู้ชมว่า
อันนี้อันนี้เป็นกล่องเลยนะครับโอ้กล่องพ่วงสองตัว
ใช่ครับมีสองกล่องเลยนะครับ
อันนี้กล่องเร่งไฟฟ้าเหรอ
กล่องแรกคือคันเร่งไฟฟ้าอันนี้ใส่ห้านาทีแล้วก็ไปได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการที่ใช้ฐานข้อมูลเดิม
อ่า ครับ ตัว Spark นะสามพัน
ใช่ครับรุ่น Spark คือ สามพัน บาทเนี่ยก็คือถ้าเป็นกล่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคันเร่งไฟฟ้า
ครับ
พอเติมเสร็จคันเร่งเบาขึ้นเขาเป็นการวัด voltage ล่วงหน้าอัตราเร่งอะไรแรงขึ้นเทอร์โบหัวฉีดอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ยุ่งนะครับหรือแม้แต่กล่อง Alphatec Super Storm เนี่ยในส่วนของ Turbocharger ไม่ได้ไปปรับยุ่งน้ำมันเชื้อเพลิงจ่ายเท่าเดิมเพราะฉะนั้นรถยนต์ก็ขับประหยัดแล้วก็ไม่กินน้ำมันแล้วก็ไม่มีควัน
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับแรงไร้ควันและอยากเรียนผู้ชมว่าถ้าเป็นไปได้ครับ
ไม่มีควันดำนะอย่างนี้นะ เออ
เราไม่ได้ส่งเสริมให้ไปปรับแต่งอะไรแต่ถ้าท่านอยากจะปรับแต่งต้องเลือกสินค้าให้ถูกต้อง
บางทีเห็นรถ กระบะแต่งซิ่งมา
ครับ
โหเดี๋ยวมันต้องพ่นหมึกแน่นี่ไม่ใช่นะคือมันก็อยู่ที่เจ้าของ
ใช่ครับ ไม่มีเด็ดขาดครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆของแต่งเขามีแรงได้แต่ไร้ควัน
ใช่ครับบริษัทต่างๆที่เป็นคู่ค้าทางธุรกิจเนี่ยเน้นย้ำพวกนี้เพราะว่าเขาเองก็เน้นภาพลักษณ์เช่นกันนะครับ แล้วก็เวลาปิดคุณมินเบามาก
วางแล้วกดนะครับไม่ต้องปล่อยกระแทก
ครับ เพราะว่าฝากระโปรงติดรถจะหนัก เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้ล็อกลงไปล็อก แต่ถ้ารุ่นแบบนี้เป็นคาร์บอนคอมโพสิตใช้มือกดเบา
สวยเลยนะ จบเรื่องสายซิ่งแล้วนะฮะ
ๆครับ
ผมเดินอ้อมยังไงผมก็ต้องขอมาดูคันนี้
ติดใจคันนี้ คุณมินครับ รถคันนี้คุณมินเคยที่ทางบริษัทนั้นเชิญไปทดสอบ แล้วก็บอกว่าชุดแต่งชิ้นงานทำมาเพื่อโชว์เท่านั้น วันนี้ครับทำขายผ่านทางช่องทางของทางผู้จำหน่ายอีซูซุทั่วประเทศ บันไดข้าง snorkel นะครับกันชนหน้า อันนี้ครับ มาจากที่เขาเลือกคัดสรรขึ้นมาเลย
อันนี้โชว์เป็นงานแรกว่ะครับ
ใช่ครับ เปิดครั้งแรกที่นี่นะครับคุณมิน
อ้าว สวยสิครับ ลูกค้าอีซูซุ เพราะว่ามันไม่ต้อง โฟร์ บาย โฟร์ นะ Highlander ก็ใส่ได้นะ
ใส่ได้ใช่ครับ
ดูที่บันไดสวยมาก
กันชนหน้าก็ใส่ได้นะครับ
สวยกว่าของเดิมเยอะ
อันนี้คือแบบ practical มากแล้วก็ดู
ของเดิมก็สวยเดี๋ยวพี่จะว่า คือก็คนละแบบคืออันนี้มันเป็นชิ้นเดียวแล้วลุย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เท่อีกแบบหนึ่งใช่ครับ
มันเป็นกันกระแทกด้วย พลาสติกแบบเนี้ย
ใช่ครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ครับก็ยังได้รับความอนุเคราะห์เหมือนเดิมจากทาง เอ อาร์ บี
อ่าอันนี้มันก็มีคือของบางอย่างเนี่ยเขามีโน้ตฮาวของเขาแล้วเขาก็ทำได้ดีทำได้เจ๋ง
ใช่ครับ
อย่าง base rack
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตัว
คือคุณมินคิดดูนะว่าเราถอดตัว
rooftop tent อย่างเงี้ยโอเค ลูกค้า
rack ติดรถออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แหละ แล้วก็
อ๋อ
เท่แข็งแรง
base rack เนี่ยมันเป็น rack ที่แบบสามารถปรับการใช้งานได้
ใช่ครับ
แล้วตัวมันเนี่ยจะแบนติดกับตัวหลังคา
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณมินขับด้วยความเร็วเนี่ย
เนี่ยฮะ
ก็จะไม่ก่อให้เกิดเสียง พอเราจะใช้งานก็ติดเต็นท์เข้ามา
ใช่ครับ อืม
มีไฟสปอตไลท์ที่เป็นแบบ roof bar อันนี้สุดจริง
ของเล่นมันเยอะด้วยนะ เจ้า base rack เนี่ยมีอุปกรณ์ที่แบบยึดถังน้ำมันนู่นนี่นั่นนะ
ๆ ครับ จริงๆนะคุณมินคือ เอ อาร์ บี เนี่ยเข้าใจผู้บริโภค
ครับ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ เวลาใช้ใช้ได้จริง แล้วก็เวลาไปใช้งานเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็คุณภาพสินค้าดีมาก
แต่ผมชอบตัวนี้ snorkel ของ อีซูซุ
ใช่ครับ
เฮ้ย เล็กเรียว
ใช่ครับ ดูแบบค่อนข้างจะ compact ดีนะครับ
คือของซาฟารีมันใหญ่ไปพี่
ใช่ครับซาฟารีอาจจะดูแน่นหนาแล้วก็แนบปิดตลอดเลย อันนี้ก็มีขายึดนะครับ
ของ ที เจ เอ็ม ผมก็ว่ามันยังแบบมันสปอร์ตไปหน่อย
ครับ
อันเนี้ยมันแบบมันเป็นออฟโรดที่มันดูดุแล้วก็เหลี่ยมมุมอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
เออเขาเข้าใจดีไซน์
ในในบริษัทในกลุ่มประชาคมอีซูซุเขาติดต่อมาให้เลยครับ
นะแล้วเป็นยี่ห้ออีซูเลย
แล้วก็หามาให้ กันชนหน้านะคุณบินช่องว่างที่เกิดขึ้นเขาก็เติมเต็มเนื้อพลาสติก เอ บี เอส จนแบบเนื้อเหล็กมีแค่นี้ แล้วก็เนื้อกันชนพลาสติกมีแบบนี้
อ้าว
เข้าเข้าแนบทุกอย่างเลย
ไม่ต้องตัดกันชนแล้ว
ไม่ต้องครับ แนบเข้าไปเลย
ถอดออกถอดเก็บ
ถอดเก็บทั้งตัวได้เลยครับ แล้วก็ใช้งานเป็นแบบนี้ได้เลย
อันนี้โชว์เป็นงานแรกเดี๋ยวผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเป็นโลโก้อีซูด้วย
ใช่ครับคุณมิน ใช่ครับ แล้วก็ที่
ต่อไปขายในโชว์รูม
ขับผ่านทางช่องทาง dealer ทั่วประเทศ
ติดตั้ง winch ได้ด้วยนะครับ มีเนี่ยฮะตำแหน่งวาง
ครับ
winch เมาส์ยึดต่างๆ ครบเลย แล้วก็อย่างที่พิยุทธบอก ผมเพิ่งเห็นนะครับ คือคุณถอดกันชนแล้วคราวเนี้ย ไม่ต้องตัดกันชนเดิม
มันมีช่องว่าง ถ้าเป็นที่ผ่านๆมาอาจจะต้องตัดชิ้นกันชนติดไว้
อย่างอ่ามันต้องตัด
อันนี้ก็เก็บกันชนไว้ได้เลยนะครับ
นี่เขาขึ้นรูปชิ้นงานตัวนี้มาใหม่
ใช่ครับ
เป็นสไตล์ bull bar
ใช่ครับแล้วก็พ่น
นะฮะ Australian style นะครับ
powder coat นะ
เจ๋งอ่ะพี่ ตัวนี้เจ๋งครับ เพราะว่าที่พี่เติมชิ้นพลาสติกตัวนี้มาเนี่ย ผมว้าวเลยเนี่ยชิ้นบนเนี่ยครับปกติเนี่ยมันจะต้องตัดกันชนเพื่อใส่กันชนเหล็ก
เติมเต็ม ใช่ครับ แล้วกันชนก็จะยาวไปเลย อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาขึ้นโมพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นมาให้ แล้วก็
อ๋อเขาก็มีดีไซน์สปอตไลท์เฉพาะของเขาด้วยนะ
ใช่ครับ
เห็นเลยไหม จะเห็นว่าเซ็นเซอร์กะระยะยังอยู่
ใช่ครับการขึ้นโมของเขาคือเอาใจใส่แม้แต่ว่า โอ อี เอ็ม มาจากโรงงานคือมีเซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน สี่ จุดด้านหน้า ก็มี สี่ จุดด้านหน้าเหมือนเดิม
นี่ไงยังมีอยู่
แล้วก็ดูที่ทางการติดตั้งนะครับแบบแหมตั้งใจคือหันเข้าในจุดที่ต่างๆเกิดขึ้นชัดเจน
ดีนะ ใช่เลย ที่ อีซูซุอ่ะ
ครับ
ตอนเขา develop รถเนี่ย โอเคบางคนบอกว่าอาจจะมีอะไรไม่มีอะไรมันแน่นอนมันมันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่เขาเลือกไปลงทุน invest ตัวกล้องคู่
ใช่ครับ
คือไปตัวแพงเลย พอวันหนึ่งพอคุณแต่งไม่มีปัญหาเรื่องเรดาร์เขาเลือกกล้องคู่อยู่ข้างบน
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะยังไงก็ยังมีจุดที่เรายังเอาไว้ใช้งาน เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนั้นต้องเรียนว่าลูกค้านั้นมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้ แต่สิ่งซึ่งจำเป็นแล้วก็อย่างที่บอกครับ
อืม
ถ้า อีซูซุ จะไปแล้วขอไปให้สุดแล้วก็ต้องใช้งานได้จริง ไม่ใช่ว่าไปใส่แล้วลูกค้าต้องจ่ายสตางค์แต่ไม่ค่อยได้ใช้
เพราะไอ้กล้องคู่ข้างบนเนี่ย มาพร้อมกับกล่องของตัวระบบเอ
ใช่ครับ
ดัส เนี่ย
ใช่ครับ
มันแพงนะครับคือลูกค้า
ลูกค้าไปติดตั้งเองคือลำบากมากครับ แล้วก็เป็นการ modify
ลูกค้าเขาบอกว่ามีทุกอย่างไม่มีแค่กล้องรอบคัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วอ้าวไม่เคมีกล้องถอย แต่ก็มีของบางอย่างที่
ครับ ใช่ครับ
มันเหนือกว่าค่ายอื่นอ่า
ใช่ครับ อยากเรียนว่าหลายครั้งที่มีการพัฒนารถยนต์เนี่ยเรามีการสอบถามผู้บริโภคแล้วว่า majority อะไรมาก่อนดีนะครับ
โหสนุกมากครับพี่ยุทธนะฮะมาบูธอีซูซุชอบตรงที่แบบ
ครับ
พี่ก็หาของมาให้เรื่อยๆนะ หาของมาโชว์ มิว เอ็กซ์ แต่งนิดหน่อยให้ดู
ครับ
ตัว D-Max แต่งแบบโชว์ของแต่งอ่ะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้เงินเยอะก็แต่งสวยแต่งซิ่งได้
ครับ อยากเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้มีชุดที่เป็นชุดโชว์ครับ แล้วก็ทาง DriveAutoBlog โดยคุณพรหมินทร์เนี่ยไปทดสอบแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งลูกค้าครับแล้วก็แม้แต่อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ที่คอมเมนต์เรานะแล้วก็
ครับ เฮ้ยคนดูเยอะ
ทำให้เราพัฒนา
ตอนที่ยังไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไรมั่งนะ
ทดสอบ ครับ
กับอุปกรณ์ออฟโรดเนี่ย
พี่ยุก็ตามดูนะ คลิปนั้นแบบโหดีมาก แล้วก็อยากเรียนว่านี่คือสิ่งที่ feedback ให้พวกเรานั้นพัฒนาต่อไป
นะฮะก็ไม่แปลกใจนะครับ
ครับ
ยอดขายก็ยังดีอยู่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลูกค้าไม่ไปไหน
ครับ
นะฮะแล้วก็กลับไปเรื่องเดิมไม่ใช่นะครับ มาเทียบราคาดูรถอีซูซุไม่ใช่รถที่แพงนะ
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยราคาอยู่พอๆกับ standard กลายเป็นถูกกว่าใครก็ด้วยนะครับ
ถูกกว่าใช่ครับ
ถูกที่สุดในท้องตลาดรถเจ็ดที่นั่งอ่ะ
ค่าเฉลี่ยนะครับถูกกว่าใช่ครับ
เจ็ดที่นั่งพี่ล้านหนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่ ล้านนะครับ นั่นคือราคาที่ถูกกว่า สี่ ประตูปิกอัพ
นะครับ ก็ชัดเจนนะฮะขอบคุณพี่ยุทธนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืม
ขอบคุณมากครับ
มาที่บูธอีซูซุในงานมอเตอร์โชว์นะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะฮะ DriveAutoBlog ก็คือกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ